สวัสดีค่ะ มื้อนี้จะพาไปทำบุญอีกเด้อค่ะ แต่ว่าที่แม่พิมพ์ตั้งขันขึ้นมา ตั้งพานขึ้นมานี่ก็คือจะไปถวายครูบาบ้านแพงที่เพิ่นให้เฮา 902 เด้อจ้ะ วันที่ 9 มิถุนายนเป็นวันถวายเนาะพ่ออุทิศเนาะ
แม่น
แต่ว่าแม่พิมพ์ก็จะไปวันที่ 8 นี่ล่ะจ้า เพราะว่ามันเดินทางไกลนะคะ เด้อจ้ะ ก็ไปสองคนกับพ่ออุทิศนี่ละ เฮ็ดง่ายๆ ไปเอา ขอโชค ขอหมาน ขอพรนำครูบาบ้านแพงเด้อค่ะ นี่ล่ะจ้ะ แต่ว่ามื้อนี้จะเว้าเรื่องเลขให้ฟัง มื้อนี้แม่พิมพ์กับพ่ออุทิศก็ไปทำบุญ วัดพระธาตุฝุ่น อำเภอสว่างแม่นบ่พ่ออุทิศ
แม่น
สกลนครเนาะค่ะเนาะ ไปหล่อยอดเจดีย์ทองคำจ้ะ สูงสุด นำเพิ่นนี่ล่ะจ้ะ ก็เลยจะมาลงเลขให้เป็นแนวทาง FC เนาะค่ะ เดี๋ยวมาตามดูนำกันเด้อจ้ะ FC เด้อ ย่อมือไสหัวนำกันจ้ะมื้อนี้
เออ เหล่ไว้แล้ว เหมือนกันใช่ไหม
ครับ ครับ ครับ
งานหลายงานอยู่
บารมีเฮาเบิ่งเอา บารมีเฮามาบ่ทัน
ค่ะ หม่องเพิ่นเททองเนาะค่ะเนาะ
สองเฮาไปไว้นี่มันเรากลับมาจากนครพนม ผมมาของยูทูบนะครับ สายบุญ มาที่บ่ไกลนี่ แต่ว่านัดกับน้องเว้าบ่ดี
ขอกราบพระคุณครูบาอาจารย์ วันที่ 12 ก็ญาติโยมก็มาร่วมกันอีกนะ วันที่ 12 ลงสู่เด้าเรียบร้อยแล้ว ก็ต่อจากนั้นไปก็เป็นหน้าที่ของช่างจะได้ขัด ขัดปัดเงาเสร็จแล้ววันที่ 12 ออกรับบิณฑบาตที่ศาลาเสร็จแล้วก็มาร่วมพิธีที่ลานเจดีย์ ณ แห่งนี้อีกนะ ขอให้ญาติโยมมีความสุข มีความเจริญ ร่ำรวย มีเงินมีทองข้าวของ
เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งเพิ่นกำลังจะแกะปูนออกเนาะค่ะเนาะที่เพิ่นหล่อแล้วมื้อเช้านี้จ้า ได้ภาพไปฝาก FC เบิ่งนำกันเด้อค่ะ สาธุเอาเนาะค่ะเนาะมื้อนี้ก็ดีใจหลายจ้า นี่ล่ะจ้า ช่างเพิ่นกำลังจะแกะให้เฮาเห็นกันเต็มตาเลยค่ะ ครั้งแรกแม่พิมพ์ก็กำลังเห็นนี่ล่ะจ้ากับพ่ออุทิศ เพิ่นกำลังเทาะปูนออกเนาะค่ะเนาะข้างในเป็นทองคำหมดเลยจ้ะ
พอที่ก็เห็นแต่เลข 3 บาท ขนาดตัวเลขที่ครึ่ง
ให้ FC เบิ่งได้โชคได้ลาภนำกันทุกคนเนาะค่ะงวดวันที่ 16 มิถุนายน 65 นี่เด้อจ้ะสาธุใส่หัวนำกันมื้อนี้จ้า
ครับเพิ่นรอพอที่มาว่าท่านมาเห็นบาทเพิ่นทุบบาทนี่
กำลังเตาะปูนออกเนาะค่ะสิได้เห็นเนื้อแท้ทองบริสุทธิ์เลยจ้ะ 39 ล้านบาทค่ะ แต่ทองคำเพิ่นว่าคำนวณออกมาเนาะค่ะเนาะที่เพิ่นมาหล่อมาหลอมใส่นี่ล่ะจ้ะเป็นยอด ทอง 13 กิโลกรัมจ้ะ FC ป้านแม่พิมพ์ว่าเป็นบุญอยู่ดอกจ้าได้มาเห็นเพิ่นเฮ็ด
พี่น้องเฮาขาเราค่อยเป็นทองจะออกมาเป็นแบบไรน้อยพิมพ์เนาะถ้ามีตัวเลขมันมาพิมพ์เนาะมีตัวเลขที่ทองออกมาจะเห็นได้
ครั้งแรกเนาะค่ะได้มาเห็นนำกันนี่
ดีใจเนาะพิมพ์เนาะ อยู่วัดธาตุคุณ
ค่ะทอง 13 กิโลกรัมเนาะค่ะเนาะมูลค่า 39 ล้านบาทนี่ล่ะจ้ะป้าดเกิดมาก็จะเห็นครั้งแรกเป็นบุญเป็นวาสนาอยู่ดอกจ้า
ถ้าเราทุกออกมันก็เลย
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
ผู้เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องพ่ออุทิศแม่พิมพ์มีโชคให้เด้อจ้า ก็มื้อนี้ก็เลยจะลงเป็นตัวเลขนำโชค ให้เป็นแนวทางเอฟซีเนาะค่ะเนาะ ก็ขอบคุณคุณแม่อุราพรเด้อ เพิ่นฝากไปทำบุญนำ มื้อนี้อันที่ไปหล่อทองคำยอดเจดีย์นี่ล่ะค่ะ วัดธาตุฝุ่นนั่น 200 แล้วก็พ่อลุงผ่อง 200 พ่ออุทิศกับแม่พิมพ์ รวมกันสิได้พันกว่านี่ล่ะจ้ะ แต่ว่าอันนี้เป็นเงินที่เฮาจะไปนี่เด้อค่ะ หาครูบาบ้านแพงเนาะค่ะเนาะ แม่พิมพ์ก็เริ่มรวบรวมแล้วจ้า มีพ่อใจบุญเพิ่นโอนมา 1,000 แล้วก็มีคุณแม่โอนมาอีก 500 อันนี้พ่ออุทิศแม่พิมพ์ พ่ออุทิศ 1,000 แม่พิมพ์ 1,000 เป็น 2,000 รวมหมดแล้วอยู่นี่ได้ 3,500 แล้วเด้อจ้ะ จ้ะ ก็คอลลาฟิวก็จะไปถวายพระอาจารย์ เดี๋ยววันที่ 12 นี่ละจั่งค่อยสิไปอัน ยกช่อเจดีย์วัดธาตุฝุ่นอีกค่ะ วันที่ 12 มื้อนี้ก็เลยจะลงเลขให้เบิ่งเป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะ เป็นตัวเลขนำโชค เลขดีเลขรวยเนาะค่ะเนาะ
โอ้ย เกิดมาก็บ่เคยเห็นจักเทื่อเด้อ 13 กิโล เห็นแต่อยู่ร้านเขาเจ้า อันเป็นของร้านเนาะ อันนี้ของเพิ่นบริจาคมาผู้ละเล็กละน้อยเด้นี่แม่พิมพ์นี่
มูลค่า 39 ล้านเนาะค่ะ
อันแม่พิมพ์เฮาไปทีหลังยังมีผู้เอาทองมาอีก
จ้ะ
ผู้ละสลึง ผู้ละ 50 มา
มีผู้มาตื่มใส่อีกเนาะจ้ะเนาะ
เพิ่นว่าผู้ใดมาทีหลังแฮ่งได้คักว่าซั่น เพิ่นสิไปรอใส่ยอดอีก หม่องยอดต่อขึ้นไปข้างบนเลยว่าซั่นเพิ่นว่า
จ้ะ ค่ะ จั่งใดก็ให้ได้โชคได้ลาภนำกันเนาะค่ะ ผู้ใดสนใจ อยากไปร่วมบุญนำแม่พิมพ์อีกวันที่ 8 ถวายเพิ่นวันที่ 9 ก็ทักมาเด้อ พ่ออุทิศเนาะจ้ะเนาะ
นั่นล่ะ
ให้เอฟซีทักมาเบอร์โทรนี่ล่ะจ้า จะเริ่มรวบรวมแล้วล่ะ รวบรวม
เดี๋ยวนี้ก็ได้
จ้ะ
3,500 แล้วเนาะแม่พิมพ์เนาะ ได้
พ่ออุทิศกับแม่พิมพ์ 2,000 เอฟซี
เอฟซี
อยู่นครพนมเนาะ พ่ออีหยัง
บ่แม่น บ่แม่น อยู่บ้านนั่นนี่ อยู่บึงกาฬ อยู่
จ้ะ 1,000 เมื่อวานเพิ่นโอนมาแล้ว แล้วก็อีก
500 เนี่ยของไผ
500 อีก เดี๋ยวแม่พิมพ์จะจดรายชื่อให้เด้อจ้ะ แม่พิมพ์จำบ่ได้ เพราะว่ามันอยู่ในเครื่องที่แม่พิมพ์ถ่ายทำอยู่นี่จ้ะ ก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวจั่งใดจะมีรายชื่อทุกคนเด้อค่ะเด้อ บ่ต้องย้าน บ่ต้องหยัง สายบุญของเฮาเนาะค่ะเนาะ มีแต่สิรวยนั่นล่ะ เฮางวดสิมานี่ จั่งใดก็สิได้นำกันทุกคนเนาะค่ะ
นี่แม่พิมพ์
นี่ล่ะจ้ะ ตัวเลขนำโชคเฮา ทอง 13 กิโล
มูลค่า 39 ล้าน
มูลค่า 39 ล้าน หาสุขๆ มันๆ นำกันทุกคนจ้ะ ค่ะ เห็นแล้วเด้อค่ะเด้อ เบิ่งเป็นบุญตาแม่พิมพ์ก็เป็นบุญตาแม่พิมพ์นี่ล่ะจ้ะ เอฟซีเบิ่งนำกัน สาธุนำกัน ทองคำแท้ๆ เลยเด้อจ้ะ สาธุ ขอให้ลูกรวยๆ เฮงๆ เอฟซีทุกคนรวยๆ นำกันเด้อจ้ะ เห็น เป็นนิมิตที่ดีอยู่จ้ะ ดีใจหลาย เพิ่นทุบให้เบิ่งแล้วเด้อจ้ะ 13 กิโลค่ะ ทองคำ มูลค่า 39 ล้านบาท สาธุ ให้เป็นตัวเลขนำโชคเด้อค่ะ ก็ผู้ใดไปบ่ทันเพิ่นก็มาร่วมนำทีหลังก็มีหลายอยู่เด้อจ้ะ เพิ่นก็มา มีเงินมีทองมีหยังเพิ่นก็มา นี่ล่ะจ้ะ ท่านเจ้าอาวาสเนาะค่ะ มาร่วมถวายเนี่ย คุณยายมีจิตศรัทธาหลายเนาะ คุณยายถอดทอง
คุณยายเรามีจิตศรัทธาจ้ะ
ถอดทองคุณยายใส่เลย คุณยายจะไปเป็นนางฟ้าแล้ว ศาสนาก็ได้เนาะ ไปอยู่ยอดสูงๆ พุ้น คุณยาย สาธุนำคุณยายเด้อ สาธุบุญนำเด้อจ้า อานิสงส์ครั้งนี้ก็ได้ สาธุ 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 เพิ่นว่าเฮ็ดทีหลังก็แฮ่งสิได้หลาย เพิ่นว่า เพราะว่าสิไปอันซ่อมแซมหม่องใดบ่ทันสวยงาม เพิ่นว่าเพิ่นสิได้เฮ็ดแต่งอีกเนาะค่ะเนาะ แต่งอีกจ้ะ นี่แหละค่ะ เดี๋ยววันที่ 12 นี่ล่ะ แม่พิมพ์จะไปทานจังหันเช้าเลยจ้ะ มีหยังก็จะไปซอยไปร่วมบุญนำเพิ่นเนาะค่ะเนาะ ที่ 12 มิถุนายน เพิ่นจะยกขึ้นสู่ยอดเจดีย์สูงๆ พุ้นล่ะจ้ะ ทองคำ 13 กิโลนี่ล่ะค่ะ มูลค่า 39 ล้านเด้อจ้ะ ค่ะ ก็ให้ได้โชคได้ลาภนำกันทุกคนเนาะค่ะเนาะ งวด 16 มิถุนายน 65 เป็นบุญตาแม่พิมพ์แล้วล่ะจ้า มามื้อนี้ก็ได้มาเห็นเพิ่นอันทุบออกมาให้เบิ่งเนาะจ้ะ ทองคำเนาะค่ะเนาะ
13 กิโลได้ส่ำนี้
หนู หนู หนู
ได้โชคได้ลาภนำกันเด้อ วันที่ 12 ก็จะไปเอา
อันมองมึงเพิ่นรับบริจาค
โชคมาอีกละจ้ะ ให้โชคให้หมานำกันทุกคน สนใจอยากร่วมบุญนำแม่พิมพ์กับพ่ออุทิศก็ทักมาเด้อค่ะ แล้วจากครูบาบ้านแพงเพิ่นก็ให้เลขเฮา 902 ถูกเต็มๆ เด้อจ้ะ แม่พิมพ์ก็จะไปวันที่ 8 มิถุนายน 65 ก็ถวายเพิ่นวันที่ 9 มิถุนายน 65 ยามมื้อเช้าเลยจ้ะ มีข้าวปลาอาหาร น้ำดื่มอิหยังละ ทานจังหันเช้าเพิ่นเลยเนาะจ้ะ เอาวันเลขมงคลเฮานี่ล่ะ เลข 9 เฮานี่ล่ะจ้ะ ถวายครูบาเด้อค่ะเด้อ ก็จั่งใดก็อย่าลืมตามต่อ มีหยังก็เว้าสู่กันฟัง แบ่งปันกันเด้อค่ะ ตอนนี้กำลังรวบรวมนี่ละ ได้แล้ว 3,500 ก็สนใจอยากเป็นสายบุญนำกันก็มีหยังก็โทรเข้ามาหาแม่พิมพ์เลยจ้ะ จะมีรายชื่อให้ทุกคนอีกละจ้ะ บอกชื่อ บอกนามสกุล บอกจังหวัดเด้อค่ะ แม่พิมพ์ก็จะจดไว้ ตอนนี้ก็มีสองท่านแล้วเนาะค่ะเนาะ คุณพ่อกับคุณแม่นี่ล่ะ เพิ่นโอนมาแล้ว 1,500 ผู้หนึ่ง 1,000 ผู้หนึ่ง 500 ข้อมูลอยู่ในโทรศัพท์เครื่องนี้ เดี๋ยวแม่พิมพ์จะเอามาลงให้เบิ่งทุกคนเด้อค่ะ ก็ให้ได้โชคได้ลาภนำกันเนาะค่ะเนาะ งวดวันที่ 16 มิถุนายนจ้า มื้อนี้ก็เอาเลขนำโชค ทองคำ 39 ล้าน 13 กิโลกรัม สำหรับมื้อนี้ก็ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ